นี่ไลฟ์สดเลยนะเออนี่คือไลฟ์สดเลยวันนี้มาบอกว่าตื่นเต้นมากวันนี้เราดีเจคู่ซี้มาจะบอกว่าอยู่ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันนี้ตื่นเต้นไหมคุณ
ตื่นเต้นมากค่ะที่จะได้เห็นว่าฟุตบอลชั้นคือว่าสุดยอดของโลกใช่ได้มาแข่งที่นี่ได้มาแข่งกันแบบนี้เป็นแบบที่ใหญ่มากเรียกว่าวันศึก
ระดับโลกเลยอ่ะ ถูกต้องแล้ว ก็เรียกว่า The Match ศึกวันแดงเดือดเออนี่แดงหมดเลยไหมคุณแต่ถามว่าทำไมเราไม่แดงล่ะกางเกงในแดงนะคุณเออเลยจะบอกว่าแต่ละซุ้มมีบูธต่างๆเยอะมากมายเดี๋ยวบาบาร่าบาบาจะพาสาวไปดูบริเวณรอบงานด้วยเพราะวันนี้ที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นนี่เลยแจ็คสันหวังเออหลายท่านที่คอนเสิร์ตกำลังเล่นอยู่นะแล้วก็แมนยูลิเวอร์พูลเออใครเชียร์ใครรักใครก็ติดตามเลยกันแล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ก็สำคัญ ดีค่ะ ฉันเชียร์แมนยูนะคะฉันเชียร์ใคร
วันนี้ลิ้นพันกันว่าตื่นเต้นบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทยต้องจารึกกันทีเดียวว่าอย่างที่บอกว่าโลกนี้ประเทศไหนตอนนี้จัดได้แบบนี้ล่ะเออประเทศไทยของเราคุณวินิจเก่งมากน่ารักมากแต่ว่า
เออ ต้องค่ะ
The Match ศึกวันแดงเดือดเออเดี๋ยวตามบาบาร่าไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่า
ใครที่จะเชียร์ใครนะใครชอบใครเชียร์ใครเชียร์ได้เลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาพาไปดูบรรยากาศข้างในนะ ไปมาพาไปดูบรรยากาศข้างในเลย
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในว่ามีอะไรบ้างนี่คือศึกวันแดงเดือด The Match
เดี๋ยวเราดูนะคะว่าบรรยากาศต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ละบูธแต่ละบูธนะคะเราดูกันอันนี้ก็คือบูธของ เอ เอส นะคะ ห้าจี ซึ่งจะมีการประชันกันเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะมาดูกันหน่อยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวว่ามาตามไปดูว่าแต่ละซุ้มแต่ละบูธเป็นยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวมาไปดูตามซุ้มตามบูธดีกว่ามีตามตามซุ้มตามบูธ เดี๋ยวมาแล้วมาอาสาพาไปดูตามซุ้มตามบูธสปอนเซอร์ทั้งหลายอย่างที่บอกว่าวันนี้ศึกวันแดงเดือดเออแมนยูปะทะลิเวอร์พูลนี่เดี๋ยวไปเลยอ่ะ
อ๋อนี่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  นี่เห็นไหมคะนี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ใครที่ยังไม่ได้มี
โอ้โห
prop ในการเข้าไปเชียร์นะคะ บอกเลยว่าอันนี้เป็น
ค่ะอันนี้ก็เจอโอ้ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะมากันหน่อยค่ะ
choice ที่ดีนะว่าเราตัดสินใจได้แล้วว่ามันคุ้มจริงๆนะคะเพราะว่าเราแจกกันให้ฟรีๆในส่วนของผ้าพันคอนะคะ
ค่ะ ค่ะ
Match Official Merchandise by Small นะคะแจกกันให้ฟรีๆนะคะเพียงแค่ซื้อสินค้าอะไรก็ได้ค่ะซื้อสินค้าอะไรก็ได้ในบูธของเรานะคะรอบนี้เหลือโควต้ากันอีกไม่เยอะแล้วค่ะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้บริเวณรอบๆงานเดี๋ยวจะเริ่มสองทุ่มครับเตะเดี๋ยวเราจะอาสาพาไปดูบริเวณรอบๆงานดีกว่าว่าจะมีสปอนเซอร์แล้วก็กลุ่มที่มาร่วมสนับสนุนวันนี้มีอะไรบ้างเรามาเจอนี่เลยยูโร
นิดเดียวของเงินกันเอ๊ะไม่ใช่
อยู่ใน บูธของยูโรไลฟ์สไตล์นะคะก็จะค่ะเราคิดว่ายูโรไลฟ์สไตล์นี่นะคะเป็นเครื่องที่อร่อยมากแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ของงานนี้อีกหนึ่งรายการค่ะนะคะ
อ่ะพอแล้วอีกนิดเดียวกันแล้วไปค่ะไปค่ะเอ อแล้วยังไม่เข้าต่อแถวต่อแถวนี่ของที่เนี่ยนะคะมีรางวัลใจที่ระลึกนะถ้ายังไม่ได้ตัวมา
นี่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูต่อไปดีกว่าขอไปดูต่อไปมันจะมีแต่ละแต่ละซุ้มแต่ละบูธอาสาไปดูบริเวณรอบๆงานครับเพราะว่า
มารับกลับเราได้ อยากจะได้กระเป๋า